แม่
ค่ะ บึกซ่าโมโหมากที่ถูกปลุกแต่เช้า เขาเดินตามฝูงไปอย่างหงุดหงิด เขาแกล้งพุ่งชนเพื่อนจนเซ ออก ขวิดต้นไม้จนเป็นรูชึกใช่ไหมลูก <laughs> แล้วก็เตะก้อนหินจนกระเด็น ป๊อกไปไกลเลย บึกซ่ามัวแต่เตะนู่นขวิดนี่ตลอดทาง จึงเดินมาถึงป่าเฟิร์นช้ากว่าใคร ต้นเฟิร์นก็ใกล้จะหมดแล้ว ฮึมบึกซ่ายิ่งโมโหหนักขึ้น เขาพุ่งชนน้องสาวจนล้มหงายท้อง แล้วก็แย่งกินใบเฟิร์นไปหน้าตาเฉย แย่งน้องกินเลยค่ะลูก หยุดเดี๋ยวนี้นะ แม่วิ่งเข้ามาดุบึกซ่าทันที เกเรแบบนี้ไม่น่ารักเลย
บริษัท บริษัท
แง่แง่น้องก็ร้องใหญ่เลยค่ะ บึกซ่าโกรธแม่สุดๆ เขาวิ่งเตลิดออกจากฝูง และพุ่งใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า ชนเพื่อนจนกระเด็น ขวิดต้นไม้จนล้ม แล้วก็กระทืบก้อนหินจนแตกเลย
ต้องหาด้วย
บึกซ่าวิ่งตะลุยมาถึงป่า ริมชายหาด ทั้งชน ขวิด เตะ และกระทืบไปตลอดทาง แล้วยังเผลอไปเตะรังของแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ดอีก จนไข่ในรังเนี่ยกระเด็นกระดอนไปไกลเลยค่ะลูก ปาน บึกซ่าอาละวาดจนเหนื่อย เหนื่อยชะมัดเลย ทันใดนั้น เอ๊ะ เสียงใครกำลังเดินมานะ สงสัยแม่คงมาตามเรามั้ง งั้นแกล้งแอบดีกว่า แล้วบึกซ่าก็มาแอบอยู่หลังก้อนหิน แต่เสียงที่เดินมานี้เป็นเสียงของแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ดค่ะ ที่เพิ่งกลับมาจากหาอาหาร เธอร้องเสียงหลง แล้วปล่อยโฮ ฮ่าตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โธ่ลูกแม่ เหลือแค่4 ฟองเอง ไข่ของบึกซ่า เอ๊ะไม่ใช่ค่ะ ไข่ของไดโนเสาร์ปากเป็ด เหลือแค่4 ฟองเอง ถูกเตะกระเด็นไปไกลเลย
แม่
ว่าไงลูก
แม่ไดโนเสาร์ปากเป็ดร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วรีบตามมาเก็บไข่ที่กระจัดกระจาย ใครกันนะ ใจร้าย มาเตะลูกของแม่ได้ แม่ไดโนเสาร์ปากเป็ดตามหาไข่อยู่นานหลายชั่วโมง จนได้ไข่คืนมา 21 ฟอง แต่ยังหาไข่ฟองสุดท้ายไม่เจอ เธอเหนื่อยอ่อนจนล้มตัวลงนอนร้องไห้ อยู่ข้างๆรังนั่นเอง ร้องไห้คิดถึงลูกค่ะลูก เพราะว่าไข่หายไป1 ฟอง บึกซ่าเสียใจ ในสิ่งที่ตัวเองทำไป เขาตัดสินใจออกมา
แม่
อ่ะลูกพ่อดูอยู่
ขอโทษแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ด
อะไร
และแล้วบึกซ่าก็ก้มลงคาบไข่อ๋อบึกซ่าเจอไข่ฟองสุดท้ายแล้วบึกซ่าก้มลงคาบไข่อย่างทนุถนอมแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงหน้าแม่ไดโนเสาร์ปากเป็ด
อย่า
ผมขอโทษนะครับที่เตะรังของคุณนะ